สวัสดีครับสำหรับวันนี้เจอบอร์ด พัดลมไอเย็นของ hatari นะครับ รุ่นนี้รุ่นยอดฮิตนะฮะ ไฟ ELCB ติดกระพริบปีดปีดปีด ตอนมานะครับตรวจเช็คไฟไม่เข้า พอเสียบปลั๊กปุ๊บ มีอาการ สัญญาณไฟ ELCB ติดกระพริบ นะฮะ ได้ตรวจเช็คทำการแก้ไข เปลี่ยนอะไรนะฮะเปลี่ยนเจ้า คอยทองแดงตัวนี้ไปหนึ่งตัว เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้อีกหนึ่งตัว ไดโอดตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ กลับมาใช้งานได้แต่สักพักก็เป็นอีก อ่าก็ใช้งานได้พักเดียวก็เป็นอีก ก็ไล่หาใหม่ นะครับ ปรากฏว่า ลายปิ้นด้านหลังนี้นะฮะ ลายปิ้นด้านหลังนี้จากจุดเนี้ย มันจะไล่ ยาวไป นะครับ มาสุดท้ายก็จะไป จบ จบตรงจุดนี้ จุดนี้นะครับ จริงมันจะปิ้นมันจะวิ่งไปอย่างนี้ ปิ้นจะวิ่งไป เส้นนิดเดียวฮะ เริ่มต้นจากตรงเนี้ยมองเห็นไหมครับเนี่ย เริ่มต้นจากเนี้ยมันจะเลาะขอบปิ้นไป ขอบปิ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ยิงยาวแล้วมาโผล่ตรงนี้ ปรากฏว่ามันขาดช่วงเนี้ย ผมไล่ขูดปิ้นทีละนิดละนิดแล้วก็เช็คไปเรื่อยไปเรื่อย มันจะขาดอยู่บริเวณนี้ ก็เลยใช้วิธีการ ดี ไอ วาย ใหม่นะฮะต่อสายสายเส้นเล็กๆนี่ครับ ข้ามมาเลย นะฮะ ก็ปรากฏว่า ใช้งานได้เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวลอง ทดสอบดูได้ว่า ปกติแล้วพอเสียบปลั๊กปุ๊บจะขึ้นสัญญาณไฟสีแดงเลย อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ลองเปิดดูนะ สามารถทำงานได้ปกติ เปิด speed ได้ สวิงได้ นะครับ นี่ตั้งเวลา จะสีเขียวๆปิดปีดปิดปีดนี่คือ เป็นไฟสัญญาณเตือนว่า เซ็นเซอร์ไม่ได้ต่อทำงานนะฮะ อ่าเนี่ยเซ็นเซอร์คือจุดนี้ ถ้าเราจิ้มตรงนี้ก็จะหาย นี่นะ ก็จะทำงานได้ปกติ นะครับ ก็ระบบมันเป็นอย่างนี้นะฮะ เวลาเราไปต่อใช้งานจริงก็ ก็ต้องต่อให้ครบทุกฟังก์ชัน เครื่องก็จะทำงานสมบูรณ์นะฮะ แต่ตอนนี้อาการที่ลูกค้าส่งมาก็คือไฟ ELCB ติดกระพริบแล้วสั่งงานไม่ได้ ตอนนี้ก็สามารถสั่งงานได้นะปิดได้ เพื่อนเห็นไหมเวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยจะเห็นไฟหลอดนี้จะกระพริบอยู่ ถ้าวัดดูเนี่ยจะมีไฟนะฮะ ตรงนี้เป็น speed เทอร์โบ ไม่ต้องตกใจนะฮะตรงนี้ เป็นเรื่องปกติของบอร์ดรุ่นนี้เพราะว่า หลังจากที่เราปิดเครื่องแล้วเนี่ย ระบบจะทำงานให้พัดลมหมุนอยู่ ประมาณหนึ่งนาทีนะฮะเพื่อระบายความชื้น เมื่อครบประมาณหนึ่งนาทีแล้วเขาก็จะดับไปเองนะฮะเพราะนั้นเวลาลูกค้าใช้งานเนี่ย เวลาปิดเครื่องแล้วเนี่ยอย่าถอดปลั๊กทันทีนะครับ เพราะว่าจะทำให้มีความชื้นสะสมในบอร์ด แล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ เจ้า ELCB ตัวนี้ติดได้ แต่ตอนมาผมก็ทดลองหมดนะฮะล้างบอร์ดด้วยทินเนอร์ตากแดดอะไรต่ออะไร ก็มาเสียบใช้งานได้พักนึงก็เป็นอีก กระทั่งเปลี่ยนอะไรอะไรหลายๆตัวก็ก็ยังเป็นสุดท้ายก็ อ่ะเห็นไหมดับไปแล้วครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องปกติก็พัดลม ก็จะหยุดทำการไม่หมุนนะฮะ ก็ถือว่าบอร์ดตัวนี้สมบูรณ์นะครับ สามารถใช้งานได้ปกติแล้ว นะครับพร้อมที่จะส่งคืนลูกค้าครับผม เรียบร้อยอ่า ELCB ไม่ติดแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม